สำนักพระราชวังก็เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ก็เป็นประธานการประชุมตรวจสอบความพร้อม และตรวจพื้นที่เพื่อรองรับประชาชนที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ โดยสั่งการให้ทุกหน่วยงานค่ะ เตรียมความพร้อมอย่างรอบด้าน ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลได้เตรียมแผนรองรับทุกมิติ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างเรียบร้อย และก็ให้มีการรายงานข้อมูลทุกวัน คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาเพิ่มมากกว่า 10,000 คนต่อวัน และมีการกำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดูแลด้านความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะกลุ่มที่มีปัญหาทางจิตเวชซึ่งได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขร่วมคัดกรอง ขณะที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้มีการจัดรถ Shuttle Bus ให้บริการประชาชนฟรีจำนวน 113 คัน ใน 16 เส้นทางด้วยกันค่ะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไป พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ประจำจุดให้บริการ คอยให้ข้อมูลเส้นทางการเดินทาง และก็จัดสายตรวจพิเศษดูแลความปลอดภัยในการใช้บริการตลอดวันด้วยนะคะ รวมถึงมีการจัดทีมช่างเทคนิคประจำแต่ละเส้นทาง เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วค่ะ